ก็จะพาพี่น้องได้ชมทิวทัศน์ล้อมรอบสถานที่แห่งนี้นะครับให้เรามาดูด้วยกัน หัวข้อในวันนี้ นะเริ่มให้ถูก ปี 2024 คำว่าเริ่มให้ถูกคำนี้นะครับฟังดูง่ายแต่ว่าขณะเดียวกัน เราก็ ขอพระเจ้าเมตตาและโปรดช่วยผมจะอธิษฐานก่อนให้เราเริ่มให้ถูกเริ่มในฝ่ายวิญญาณเริ่มกับพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ปี 2024 เป็นปีที่พระเจ้าจะทรงโปรดเสด็จมาครอบครอง เป็นปีที่พระเจ้าจะทรงโปรดขับเคลื่อน เป็นปีที่พระเจ้าจะทรงโปรด นำการสำแดงพระกรุณาแต่ละรอบแต่ละวาระ อย่างต่อเนื่องเป็นตอนๆถ้าเป็นที่พอพระทัยขอโปรดสำแดงต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ให้สัปดาห์แต่ละสัปดาห์เป็นสัปดาห์ตื่นเต้นและชื่นชมยินดี ถ้าเป็นที่พอพระทัยและโปรดปรานขอโปรดสำแดงทุกวันเวลาได้จะยิ่งดี เพื่อข้าพงหลายจะดำเนินชีวิตอยู่ในมรคา ด้วยการทรงนำและการจัดเตรียมจากพระองค์ ขอเมตตาและนำพาด้วยเถิดพระเจ้าเพื่อข้าพงหลายจะดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะในพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงดูแลเอาใจใส่อย่างดี ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับแม้ว่าปีใหม่แล้วนะครับจะผ่านมาตั้ง 8-9 วัน นะ ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับก็เราจะ ที่จะได้กล่าวว่าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ ปีใหม่นี้นะครับ 2024 เนี่ยปีใหม่เนี้ยเป็นปีที่เราเองนั้นจะถูก ขับเคลื่อนโดยพลังรักของพระเจ้า ฉะนั้นเป็นการดีที่เราจะปรับตัวเราเองนะเริ่มให้ถูกต้อง กับพระเจ้า ปรับ มุมมองความคิด ปรับอารมณ์ปรับท่าทีปรับสายตา ที่เราจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์ การปรับตัวเราเองที่เราจะจดจ่อ อยู่ที่พระเจ้านี่ดีนะครับเหมือนกับเปโตรที่เดินบนน้ำไปหาพระเยซู ฉะนั้นเขาจะต้องโฟกัสต้องจดจ่ออยู่ที่พระเยซูเพราะว่าพระองค์ทอดพระเนตรให้กำลัง จริงๆทุกครั้งที่พระองค์ทอดพระเนตรเหนือเราพระองค์ให้กำลังพระองค์ทอดพระเนตรเหนือเราพระองค์ back up เรา พระองค์ตรัสพระองค์หนุนกำลังเราพระองค์ตรัสพระองค์ทอดพระเนตรพระองค์เสริมเรี่ยวแรงเราอยู่เสมอ ฉะนั้นเราจะต้องปรับมุมมองของเรามองที่พระองค์ นะ ก็คือเราจะต้องเรียนรู้ที่เราจะเอาหูของเราเอียงหูของเราฟังเสียงพระเจ้า เอียงใจของเราที่พระเจ้าจะบรรจุพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมกำลังแก่เรา พี่น้องครับ บางคนก็เริ่มต้น ด้วยการพยายามที่จะคิดค้นหาวิธีทาง ว่าแบบไหน ที่จะมี หนทางที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข แต่ว่าพระเจ้าไม่ประสงค์ที่จะให้เราเองนั้นเริ่มต้นในแบบของโลกชาวโลก ที่เขาเริ่มกันในวิธีทางของชาวโลกโดยทั่วไปตั้งเป้า นะแล้วก็มีวิสัยทัศน์หรืออื่นๆพระเจ้าไม่ต้องการให้เราคิดแบบนั้นแต่พระเจ้าให้เราคิดในการที่เราจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์ ที่พระองค์จะทรงเคลื่อนไหวในตัวเรา อิสยาห์ 43 ข้อ 18 บอกว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงแล้วนั้นอย่าวิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเนี่ย ให้น้ำหนักกับสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว นะ อย่าให้เราให้น้ำหนักกับสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วการด้านสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วมันดูดี ใช่มันดีในอดีต แต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอสิ่งดีๆในอดีตเราจะเอาสิ่งดีๆเหล่านั้นมาใช้ในปัจจุบันไม่ได้ เราจะต้องให้สิ่งสดใหม่ เพราะพระเจ้าต้องการทำสิ่งสดใหม่ ในปี 2024 นี้ อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นในข้อที่ 19 อิสยาห์ 43 ข้อ 19 บอกว่าดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นเป็นการดีที่เราจะเปิดประตูใจให้พระเจ้าทรงกระทำสิ่งใหม่ในชีวิตของเรา นะพระเจ้าจะทรงกระทำตลอดทั้งปี ถ้าพระเจ้าจะทรงกระทำพี่น้องครับแต่ละรอบ สัปดาห์แต่ละรอบเดือนแต่ละรอบปีจะไม่เหมือนกัน ปีนี้มีบรรยากาศของการดำเนินการของพระเจ้า บางช่วงต้องหนาแน่นมากๆการปฏิบัติการของพระเจ้าหนาแน่นในชีวิตของเรา บางช่วงอาจจะเป็นบรรยากาศที่พระเจ้าให้เรามีความสุขสบายแต่บางช่วงพระเจ้าจะประกอบพระราชกิจที่หนาแน่น เพื่อทำไมครับเพื่อพยุงเราขึ้น ในแรงกดดันเยอะๆที่เราจะเจอในสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเราสามารถผ่านได้ นั่นแหละคือที่พระเจ้าจะประกอบการยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิต ในรายละเอียดนะครับไม่ใช่รายละเอียดในหัวข้อต่างๆของคำว่าเริ่มให้ถูก นะเราเริ่มอย่างไรนะครับ อันที่หนึ่งเริ่มให้พระเจ้าเนี่ยนะครับ เริ่มต้นการดีในตัวเรา นะโดยให้พระเจ้าเนี่ย ที่จะปฏิบัติการดีในชีวิตของเราสอง ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต สาม ให้พระเจ้าเนี่ยผูกพันดวงใจของเราไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์ และอันที่สี่ให้พระเจ้าทำงานในชีวิตผ่านพระวจนะ อันที่ห้า ให้เราตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าด้วยใจ เนี่ยใจต่างๆใจมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยกัน ให้เรามาดูในรายละเอียด นะดูรายละเอียดในประการแรกสุด เริ่มให้ถูกก็คือเริ่มต้น โดยพระเจ้าที่จะกระทำการดีในชีวิตของเรา ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับทุกๆครั้งการเริ่มการใดๆแต่ละรอบ เราจะต้องไม่ลืมนะครับว่าพระเจ้าประสงค์ที่จะ เป็น ต้นเป็นต้นเป็นเอกเป็นต้นนะฮะในทุกสิ่งในการที่เราจะเริ่มต้นปฏิบัติการ ข้าพระเจ้าจะเป็นผู้เริ่มต้นปฏิบัติการเป็นการดีที่เราจะอธิษฐาน ขอพระองค์ได้ทรงโปรด ที่จะทรงโปรด ตั้ง ในการนี้ในการนั้นๆที่เราเองจะเริ่มต้นกับพระเจ้าในแต่ละรอบในแต่ละรายการในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เรื่อยไป ในพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจฟิลิปปีบทที่1 ข้อ 6ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วพระองค์จะ กระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ นั้นพระเยซูคริสต์จะปฏิบัติการในวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเปิดประตูให้พระองค์ปฏิบัติการ แต่ถ้าเราไม่เปิดประตูให้พระองค์ปฏิบัติการเราปฏิบัติการเองแทนพระองค์พระองค์ก็ไม่ปฏิบัติการฉะนั้นทุกวันควรจะให้พระเจ้าปฏิบัติการนะในวันนี้ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเรื่อง นะเรื่องราวต่างๆที่ดูยากมันก็จะง่าย นะพี่น้องครับบางคนบอกโอ้ หนูอธิษฐานไม่เก่งเหมือนอาจารย์ โอ้พี่น้องครับอย่าไปคิดมากเลยนะครับเพราะพระเจ้าไม่ได้ดูว่าอธิษฐานเก่งไม่เก่งแต่พระเจ้าดู ในเรื่องของหัวใจ ว่าเราเปิดประตูใจให้พระเจ้าเคลื่อนไหวในหัวใจของเราแต่ให้พระเจ้านำ นะพี่น้องครับอย่าเริ่มต้นด้วยความคิดนะฮะเริ่มต้นที่พระเจ้าเนี่ยคนละเรื่องกันนะ เริ่มต้นที่พระเจ้าก็คือให้พระเจ้าเนี่ยครองในใจเรา นะให้พระเจ้าครองในใจเรา นะเมื่อพระเจ้าครองในใจเราขอพระเจ้าทรงโปรด ได้สถาปนาทรงโปรดขับเคลื่อน วิธีการปฏิบัติก็คือง่ายๆเลยนะครับ อธิษฐานแบบนี้ สาธุการแด่ พระเจ้าลูกขอมอบ ในวันนี้ ตั้งแต่เช้าขอพระองค์ได้ทรงโปรด เริ่มต้นปฏิบัติการ ตามชอบพระทัยของพระองค์ในจิตวิญญาณ ขอโปรดสอนลูกด้วยที่ลูกจะสามารถผ่านแต่ละวาระแต่ละเรื่องในวันนี้ ไปได้อย่างราบรื่น โปรดเพิ่มพูนโปรดเพิ่มทักษะ โปรดประทานของประทานที่ยังขาดอยู่เติมเต็มเพื่อที่จะสามารถใช้ของประทานของพระองค์ผ่านไปได้ พระเจ้าในสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ทรงที่จะนำให้ลูกผ่าน ขอได้ทรงโปรดสอนด้วยเถิดพระเจ้า ช่วยเหลือด้วยพระองค์ทรงกระทำได้มากกว่าที่คิด มากกว่าที่ทูลขอ มากกว่าสิ่งที่เคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมา มากกว่าสิ่งอื่นใด และพระองค์ช่วยได้ และลูกเชื่อนะว่าเมื่อพระองค์ได้ทรงตั้งต้นการดีในชีวิตของลูกพระองค์ผู้เดียวก็ทำให้สำเร็จ เพื่อว่าเมื่อสำเร็จแล้วลูกจะมีถ้อยคำแห่งคำพยานที่จะขอบพระคุณพระองค์ได้อย่างเต็มปาก เต็มหัวใจ เต็มสุดกำลังมอบถวายแด่พระองค์ในยามค่ำคืนว่าพระเจ้าประเสริฐพระองค์ทรงกระทำการดีให้กับลูก วันต่อวันลูกจะเดินกับพระเจ้าเช่นนี้ วันต่อวันลูกขอให้พระองค์ตั้งต้นการดีในชีวิตของลูก ทุกๆสัปดาห์ลูกขอมอบให้พระองค์ตั้งต้นการดีในชีวิตของลูกทุกๆเดือนลูกขอมอบการดีไว้กับพระองค์ที่พระองค์จะทรงปฏิบัติการทุกๆไตรมาสขอพระองค์ทรงกระทำ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับไตรมาสที่1สำหรับในเดือนที่1สำหรับในตั้งแต่วันที่11เป็นต้นไปของเดือนมกราคมขอโปรดประกอบการดีตลอด ทั้งวัน11 12 13เรื่อยไปจนสิ้นเดือนของเดือนมกรา เดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนา ข้าพระองค์เชื่อได้ว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นโดยการช่วยเหลือจากพระองค์ ขอบคุณพระเยซูอาเมน อะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ พี่น้องครับก็ ไม่ยากเพราะว่าเพื่อเราได้ให้เกียรติพระเจ้า พระเจ้าจะให้เกียรติเรา เป็นความจริงเมื่อเรายกพระเจ้าพระเจ้าจะเข้ามา back up เรา เมื่อเรายกพระองค์ขึ้น นะ พี่น้องครับยกพระองค์ขึ้นอย่ายกตัวเองนะครับพี่น้องครับยกพระองค์ขึ้นและพี่น้องจะเห็นการดีของพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองเริ่มให้ถูกให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตโอ้มันเกี่ยวโยงกับเป็นเกียร์นะครับ ในพระคัมภีร์ได้ระบุอย่างนี้นะครับในมาระโกบทที่12ข้อ30และพวกท่านจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน ด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของท่านตรงนี้กำลังพูดถึงอะไรเอ่ย กำลังพูดถึงว่า ให้รักพระเจ้าเป็นที่หนึ่งก็คือให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อ12พูดอะไรครับ1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อ12บอกว่าเพื่อให้ท่านประพฤติอย่างสมควรต่อพระเจ้า ผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและพระสิริของพระองค์แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้าเลือกเราจึงได้เรียกเรา เลือกเราเลือกสรรเราก่อน นะเราเป็นบุคคลที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าพระเจ้าจึงเรียกเรามา เข้ามาในแผ่นดินของพระองค์ เพื่อว่าที่จะให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิต ของเขาฉะนั้นพระเจ้าต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา พี่น้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราโอ้พี่น้องครับสนุกมาก ถ้าพระองค์เป็นที่หนึ่งแสดงว่าพระองค์ ทรงพอพระทัยที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตของเราและที่จะนำหน้าเรา คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮนรี่อัลฟอร์ด เฮนรี่อัลฟอร์ดเป็นใครเป็นชาวอเมริกันเป็นผู้หนึ่งที่รักพระเจ้า เขาได้กล่าวดังนี้นะครับบอกว่าชีวิตของมนุษย์เป็นของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์สิ่งของที่ตนมีอยู่ ไม่ว่าทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นจะบริบูรณ์เพียงใดก็ตาม โอ้ข้อความนี้น่าคิดมากเลยนะครับ ประเด็นอยู่ตรงไหนก็คือว่าประเด็นก็คือว่า บรรดาสรรพสิ่งทั้งหมดในจักรวาลและแผ่นดินโลกเนี่ย พี่น้องครับพระเจ้าต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองเป็นที่หนึ่ง ในพระคัมภีร์มีอยู่ตอนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้าท่านได้รับทรัพย์สินของทั้งสิ้นในแผ่นดินโลกแต่ต้องสูญเสียชีวิต มันจะมีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์เลย นะจะเอาทรัพย์สินของมากมายมหาศาลหรือทรัพย์สมบัติทั้งแผ่นดินโลกมาแลกที่จะได้ชีวิต พี่น้องครับมันก็จะไม่มีความหมายเลย เพราะชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะครับ ทั้งสิ้นเลยต้องมีพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต พระองค์ เนี่ยไม่ประสงค์ให้มนุษย์ทั้งปวง มีเจ้านายสององค์ก็คือมีพระเจ้าแล้วก็มีทรัพย์สมบัติด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่าจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ก็คือจะมี นายสองคนนายหนึ่งคือพระเจ้าอีกนายหนึ่งคือทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติเป็นนายเรา ต้องเป็นพระเจ้าเป็นนายชีวิตของเราขอพระองค์เป็นเจ้านายเป็นเจ้าชีวิตของเราเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและเมื่อนั้นพี่น้องจะเห็นเลยนะครับว่าปี 2024 พี่น้องจะเห็นเลยนะครับว่าพระเจ้าจะปฏิบัติการอย่างสัตย์ซื่อเมื่อใครผู้ใดก็ตามให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิต อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ซึ่งก็พระเจ้ารักเราจึงได้รื้อฟื้นให้เราได้พบความกระจ่างว่าเริ่มให้ถูก เริ่มให้ถูกอันที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นการดีนะโดยที่พระเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติการเริ่มให้ถูกก็คือยก ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตประการที่สาม เริ่มให้ถูกให้พระเจ้าผูกพันดวงใจของเราไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์โอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ให้พระเจ้าผูกพันดวงใจของเราให้เรามาดูด้วยกันเชื่อธรรมบัญญัติ32ข้อ10พระองค์ทรงพบเขาก็คือพบชนชาติของพระองค์ในแผ่นดินทุรกันดาร ในที่เปลี่ยวเปล่ามีแต่เสียงเห่าหอนพระองค์ทรงโอบล้อมรอบเขาไว้ทรงดูแลเขาทรงรักษาเขาไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์แสดงว่าพระเจ้าทรงรักษาคนของพระองค์ดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ ข้อ11เหมือนนกอินทรีที่กวนรังของมันกระพือปีกอยู่บนเหนือ ลูกโต นะกางปีกออกรองรับไว้ให้เกาะอยู่บนปีก ข้อ12พระเจ้าองค์เดียวทรงนำเขามาไม่มีพระต่างด้าว องค์ใดอยู่กับเขา คือในถิ่นทุรกันดาร ในเสียงเห่าหอนเสียงที่มันเป็นบรรยากาศที่เปล่าเปลี่ยว ไม่มีใครอื่นอีกแล้ว ไม่มีอำนาจอื่นใดอีกแล้วที่จะเข้ามา replace มาแทนที่พระเจ้า ตรงนี้แหละพระเจ้าได้ดวงใจ ชนชาติของพระองค์ในถิ่นทุรกันดาร เช่นเดียวกันพระเจ้าต้องการได้ดวงใจของเรา เพราะว่าเราไม่ได้แบ่งปันจิตใจของเราให้กับสิ่งอื่น ไม่ได้ปันใจของเราให้กับอำนาจอื่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นรูปเคารพอื่นเหมือนกับชนชาติอิสราเอล นะเรามี ใจเดียว ใจเดียว รักเดียวใจเดียว ใจเดียวแบบนี้ก็เรียกว่าใจที่เด็ดเดี่ยวใจที่พระเจ้าเห็นแล้วเนี่ยพระเจ้า โปรดปรานและพอพระทัยพระองค์โอบล้อมรอบเขาดังแก้วพระเนตรของพระองค์เป็นแก้วตาดวงใจเป็นที่รักยิ่ง เริ่มให้ถูกก็คือผูกพัน กับพระเจ้าด้วยความรัก เริ่มให้ถูก ให้พระเจ้าพันผูกดวงใจของเราด้วยความรักของพระองค์ ความรักของพระเจ้าควรที่จะโอบกอดล้อมรอบเราความรักของพระองค์ควรที่จะอุ้มห่อ ในตัวเราทั้งกายใจ จิตและวิญญาณออกฤทธิ์ซ่านทุกส่วนสมมติมือซ้ายเนี่ยมือ อันนี้คือ อาจจะเป็นมือขวาของพี่น้องก็ได้แต่ว่าเป็นมือซ้าย <laughs> นะมือซ้าย อันนี้คือมือซ้ายอันนี้คือมือขวาเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระเจ้าโอบกอดเรา โอบกอดเรา พระเจ้าออกฤทธิ์ซ่านเข้าไปภายในตัวเรา และครองในใจเรา และให้ความอบอุ่นให้ความสุขใจแก่เรา ให้พลังแก่เรา ประทับอยู่ด้วยกับเราทรงสถิตอยู่ภายในเรา น้ำตาแห่งความสุขน้ำตาแห่งความชื่นชมยินดีมันไหลออกมา มันไม่มีใครอื่น ที่จะดูแลเราได้ดีเท่ากับพระองค์ ไม่ใช่หาสิ่งอื่นมาทดแทนมันไม่ช่วย นะ มันมีแต่ความว่างเปล่าแต่ได้มีความรักของพระเจ้าครองพระเจ้าโอบกอดชนชาติของพระองค์พระเจ้าประสงค์ที่จะโอบกอดเรา และล้อมรอบตัวเราหุ้มห่อตัวเราให้ความสุขใจแก่เรา และเริ่มให้ถูกผูกพันกับพระเจ้า นะด้วยความรักให้พระเจ้าผูกพันดวงใจของเราด้วยความรัก โอเคนะครับนั่นคือประการที่3เริ่มให้ถูกประการที่4ให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเราผ่านพระวจนะ ใน1เทสโลนิกาบทที่2ข้อที่13 1เทสโลนิกาบทที่2ข้อ13เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์ นะฮะเราไม่ได้รับพระคำของพระองค์ที่เป็น message เนี่ยเป็นคำของมนุษย์ทั่วๆไปแต่ได้รับไว้ ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลัง ทำงานอยู่ภายในท่านทั้งหลายที่เชื่อ คือถ้าเป็น message เป็นเนื้อหาเป็นข้อมูล มันจะไม่ได้ปฏิบัติการใดๆมันจะเพียงแค่ตัวอักษรและคนเหล่านั้นจะต้องพยายามไขว่คว้าให้ตัวอักษร ทำตามตัวอักษร แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ตัวอักษรพระวจนะของพระเจ้าปฏิบัติการคือพระเจ้าเองมาปฏิบัติการ นี่คือความแตกต่างระหว่างการฟังพระคำของพระเจ้าเป็นแมสเสจเป็นข้อมูล กับฟังพระคำของพระเจ้าที่ถ้อยคำของพระองค์ เป็นฤทธิ์เดชที่ปฏิบัติการมันต่างกันนะครับพี่น้อง ต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะไม่ใช่ดินนะ <laughs> ทางการเมืองมากเลยนะถ้าพระคำของพระองค์เป็นเนื้อหาเป็น ข้อมูล โอ้มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับศาสนาที่ทุกคนพยายามที่จะพยายาม <laughs> ต้องพยายามที่จะไปถึงเป้าหมายตามข้อมูลนั้นๆตามเนื้อหานั้นๆแต่นี่มันไม่ใช่ นะไม่ใช่เลย ฉะนั้นเรารับเอาพระวจนะพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าคือพระวจนะของพระเจ้าในตอนท้ายซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านทั้งหลายที่เชื่อ ว้าว พระเจ้ากำลังทำงานของพระองค์อยู่ภายในจิตวิญญาณของเราอยู่ที่เราเชื่อ โอ้พี่น้องครับ หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าศักยภาพของเราเนี่ยมีแค่ 5% 10% อีก 90% เนี่ยอีก 90 เนี่ยพระเจ้าทำงานให้ครบ โอ้ถ้าเราเก่งมากๆได้ถึง 70% ก็ดีแล้วนะ 70% แต่อีก 30% พระเจ้าทำให้ครบ สุดยอดเลย พระเจ้ายิ่งใหญ่พระองค์ทำให้ครบได้หมดเลย ถ้าเราเก่งมากๆเลยถึง 97% 95 96 97% อีก 3% พระเจ้าทำให้ครบเต็มร้อย แต่ถ้าเรารู้สึก บางช่วงบางเวลาโอ้ยไม่ไหว <laughs> เหมือนกับล้มบนฟูก <laughs> เหมือนกับโอ้ไปต่อไม่ไหวแล้ว นะทำได้เพียงแค่ 10% อีก 90% เนี่ย พี่น้องจะได้เห็นราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ดูซิ อย่างมาธา นะจริงๆเธอติดลบนะ ติดลบยังไงพระองค์เจ้าข้าอย่าเปิด อุโมงค์เลยน้องชายของข้าพระองค์ตายมา4 วันแล้ว ศพส่งกลิ่นไปแล้วนี่ติดลบนะไม่ใช่ติดบวกนะไม่มีความเชื่อเลยอยู่เลยนะจริงๆพี่น้องไม่มีความเชื่อเลยอยู่เลยนะแต่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ กระตุ้น นะกระตุ้นในใจของเธอถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปทำงานในใจของเธอ นะที่พระองค์ทรงส่งถ้อยคำเหล่านั้นไป ขอให้ถ้อยคำของพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงส่งมาเป็นฤทธิ์เดช ที่เป็นชีวิตนะไม่ใช่เป็นแค่ฤทธิ์เดชเท่านั้นเป็นชีวิตเป็นชีวิตของพระองค์เข้ามาฝังอยู่แล้วเข้ามาปฏิบัติการในจิตวิญญาณเสริมพลังในตัวเราเสริมจิตใจของเราเสริมจิตวิญญาณของเราเสริมทัศนคติใหม่ในตัวเราเปลี่ยนมุมมองของเราว่าพระเจ้าปฏิบัติการ และเสริมและช่วยและกระทำการร่วมด้วยกันกับเรา จนกระทั่งครบ ความสำเร็จ ในเยเรมีย์บทที่1ข้อ12และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าเพราะเราเฝ้าดู พระเจ้าตรัสเลยว่าพระเจ้าเฝ้าดู ฉะนั้นในปี2024ให้พระเจ้าเฝ้าดูสิพี่น้อง พระเจ้าเฝ้าดูอะไร เรามอบกันเอาไว้กับพระเจ้าให้พระเจ้าเฝ้าดู นะเดือน12อยากให้อยากจะเจออะไรเดือน11อยากจะเจออะไร เดือนพฤศจิกาเดือน10เราอยากจะเจออะไร เดือน9เดือน8เดือน7เดือน6ไล่มาเลย แล้วเรามอบไว้กับพระเจ้าให้ถ้อยคำของพระองค์ปฏิบัติการผ่านความเชื่อที่เราเชื่อ อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าเยอะเลย นะเราอยากจะเจออะไร ส่งถ้อยคำตอบพระเจ้าพระเจ้าลูกอยากจะเจอให้พระสัญญาของพระองค์ในเดือน12ปรากฏแบบนี้ เดือน11พฤศจิกายนปีนี้ จะเจอแบบนี้ขอโปรดให้ถ้อยคำของพระองค์เคลื่อนไหวในเดือน11เดือน12เดือน10เดือน9เดือน8เดือน7เดือน6เดือน5เดือน4เดือน3เดือน2เดือน5นะพี่น้องครับขอพระองค์ปฏิบัติการเถิดจริง แล้วเราจะเห็นว่าโอ้โหพระเจ้ายิ่งใหญ่สุด ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่าพระองค์ทรงเฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์ จนกว่าที่พระองค์จะกระทำให้สำเร็จ ไอ้ที่มันสำเร็จ บ้างไม่สำเร็จบ้างเพราะเราพยายามเราลุ้นไง เราใช้ความสามารถของเรา ระหว่างพระเจ้ากับใครเนี่ยกับระหว่างพระเจ้ากับเราใครใหญ่กว่ากัน อ๋อแน่นอนเลยพระเจ้าใหญ่กว่าเราเยอะมาก เนี่ยไอ้ที่เราไม่สำเร็จก็เพราะว่าเราโดนตัดไงโดนตัดแห่งความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเราฉะนั้นเราก็เลยลุ้นด้วยตัวเราเองตัดความสัมพันธ์ก็คือวิญญาณแห่งความมืดมันตัดความสัมพันธ์ของเรากับพระวจนะในพระสัญญาของพระเจ้าพอมันตัดได้เสร็จปั๊บ เราพยายามตัวเองพอเราพยายามตัวเราเองเราก็ไปไม่ถึงฝั่งเราไปไม่ถึงจุดหมายแต่ถ้าเราเองไม่ถูกตัดในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเรายึดมั่นในพระสัญญาและเราเชื่อเรามอบให้กับพระเจ้าอธิษฐานและเราก็วางใจเราปฏิบัติการเราจะเห็นความสำเร็จ พี่น้องความ สำเร็จมาจากอะไรความสำเร็จมาจากพระเจ้าปฏิบัติการภายในตัวเราและเคลื่อนในตัวเราและพระคำของพระองค์เคลื่อน และบางอย่างที่เราเองนั้นไม่ได้ทำพระเจ้าจะส่งการสนับสนุนมาเคลื่อน ฮาเลลูยาให้สำเร็จเพราะพระเจ้าเฝ้าดูพระสัญญาของพระองค์ปรากฏเป็นจริง จริงพี่น้องพระเจ้าจะกระทำเพราะในอดีตพระเจ้าทำให้เห็นชัดว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วย นะพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าประเสริฐ พระคำของพระเจ้ามีชีวิต มันไม่ใช่เป็นแมสเสจแล้วนะครับพี่น้องครับขอพี่น้องปรับเปลี่ยนมุมมอง จากที่ฟังพระคำพระเจ้าเป็นข้อมูลเป็นเนื้อหาเปลี่ยนใหม่ได้เลยตอนนี้เป็นพลังเป็นพระเจ้าที่ทรงปฏิบัติการร่วมด้วยกับเรา สุดท้ายนะครับเริ่มไม่ถูก เราควรจะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าด้วยใจอะไรบ้างครับ ประการแรกสุดตอบสนองด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ในทุกกรณี พี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีฮาเลลูยาพี่น้องครับให้เราเรียนรู้คำว่าขอบพระคุณพระเจ้าลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆมากมายที่เกิดขึ้นและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับน้ำอันแหลมคมขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์จะให้ข้าพระองค์จะเจอแบบนั้นขอบพระคุณพระองค์และขอบพระคุณล่วงหน้าถึงสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำอีกในวาระของปี 2024 นี้ นะ และประการต่อมาให้เราตอบสนองต่อ พระเจ้าด้วยใจนะครับนอกเหนือจากขอบพระคุณแล้วให้เราตอบสนองด้วยใจรักพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขา พระเจ้าจะป้องกันเขาพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เขาพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเขาฮาเลลูยาเมื่อทูลเราเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก พระเจ้าจะทรงช่วยให้พ้นพระเจ้าจะให้เกียรติพระองค์จะให้ชีวิตยืนยาวพระองค์จะให้ความอิ่มอกอิ่มใจฮาเลลูยามีแต่ความเบิกบานชื่นชมยินดี พี่น้องเราจะเรียนนะครับว่านี่คือการตอบสนอง ขอพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยให้เรารักพระองค์ รักพระองค์สนองรักพระองค์ รักพระองค์สุดหัวใจรักพระองค์สุดกำลังรักพระองค์สุดชีวิต ขอมีชีวิตเช่นนั้น ในความรักพระองค์ เอเมน โอเคนะครับพี่น้องครับ ในโอกาสนี้ผมจะอธิษฐานเพื่อขอให้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏเป็นจริงขอพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องจริงและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนจริงโอเคให้เราอธิษฐานด้วยกันถ้ามีคำถามก็ถามได้เลยนะครับสาธุการแด่พระเจ้าเริ่มให้ถูก ขอเริ่มให้ถูกด้วยการผูกพันกับพระเจ้าด้วยการให้พระเจ้าทรงตั้งต้นการดีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวันคืนทุกสัปดาห์ทุกเดือน พระเจ้าเริ่มให้ถูกก็คือขอให้พระองค์ เป็นที่หนึ่งในชีวิต ชีวิตนี้ไม่ขอให้สิ่งอื่นใดมีอำนาจมีอิทธิพลนอกจากพระองค์ เริ่มให้ถูก ก็คือจิตวิญญาณให้พระเจ้าผูกพันดวงใจของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระรักและข้าพระองค์ทั้งหลายขอผูกพันกับพระองค์ด้วยความรักด้วยเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายดังแก้วตาดวงใจขอให้มีชีวิตเช่นนั้นในทางของพระองค์เริ่มให้ถูกก็คือเริ่มโดยการให้พระวจนะของพระเจ้าปฏิบัติการด้วย ไม่ใช่รับฟังพระคำของพระองค์เป็นแต่เพียงแมสเสจเป็นแต่เพียงข้อมูลเป็นแต่เพียงข่าวสารเป็นแต่เพียงหลักการเป็นแต่เพียงทฤษฎีแต่พระวจนะของพระเจ้าปฏิบัติการเพราะว่าพระวจนะของพระองค์ทรงชีวิต ทรงปฏิบัติการทำงานอยู่ภายในตัวของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้เชื่อขอบพระคุณพระเจ้า เริ่มให้ถูกด้วยจิตใจที่ตอบสนองต่อพระองค์เจ้าด้วยใจขอบพระคุณตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยใจรักพระองค์ผู้ที่ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักพระองค์จะทรงช่วยกู้เขาพระองค์จะอยู่กับเขาในยามยากลำบากพระองค์จะป้องกันเขาเมื่อร้องทูลพระองค์จะทรงตอบเขาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีชีวิตเช่นนั้นเมื่อเจอในยามยากลำบากพระองค์จะทรงช่วยกู้ให้ผ่านพ้นไปได้ในรอบปี 2024 ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เสียสูญแต่จะมั่นใจอยู่ในความรักของพระองค์ทุกวันคืนเรื่อยไปตลอดทั้งปีขอพระเกียรติเป็นของพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ชาโลม <laughs> ชาโลม